ไปที่อ่ะบุคคลสำคัญ ไปเจอน้องโมด้วยอ่ะไปขึ้นรถไปพอดีมีเพื่อนไปด้วยเพื่อนเนี่ยที่คบกันมาสี่สิบปีเนี่ย
ครับ
เอาเข้าไปด้วย ปรากฏว่า ไปพบใครรู้ไหมก็พบพวกเขานั่นแหละที่คุณแม่ว่าบรรดาพวกเขาอ่ะ
ทั้งห้าคน
ขอให้คุณแม่ไม่ไม่ไม่ให้สัมภาษณ์ข่าว
คุณกติกเป็นคนบอก
ไม่รู้ไม่ทราบเด็กพวกนี้เป็นคนบอกว่าขอให้คุณแม่ไม่ให้สัมภาษณ์ข่าวใดๆทั้งสิ้น
เขามีอำนาจอะไร มีอำนาจอะไรมาเรียนให้คุณแม่ทราบ
ไม่ทราบค่ะแต่เขาบอกนี่แหละสิ่งที่เขาต้องการ
แล้วเขาเป็นใครอ่ะ
ทั้งห้าคน
ก็เป็นพวกเพื่อนเพื่อนน้องโมที่แต่งหน้าเป็นคนแต่งหน้ามั่งทำผมมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ที่อยู่บนเรือ
เขาได้รับคำสั่งมาจากใคร
เขาเขาก็มีความสนิทกับน้องโม
เขาได้รับคำสั่งมาจากใคร หรือว่าเขาคิดเอง
คุณแม่ไม่ทราบเลยอ่ะ ก็ลองคิดดูสิคะ
แล้วคุณแม่ได้ถามเขาไปไหม
ใครจะสั่งเขาได้อ่ะ ใครจะสั่งเขาได้
ก็ต้องคุณโมอย่างเดียว
คุณโมจะไปสั่งได้ยังไง
ก็คุณโมไม่อยู่แล้วอ่ะ
ไม่อยู่แล้วไง
อ่ะแล้วใครล่ะ ใครจะเป็นคนสั่ง ถ้าคุณโมสั่งไม่ได้
อ่าก็ลองคิดดูคุณแม่ก็ไม่อยากปรักปรำนะ
แต่คุณแม่เชื่อใช่ไหมว่าน่าจะเป็นเขา
คุณแม่ได้ถาม
อืม คิดว่าน่าจะเป็นเขา
อืม
เพราะว่าเขาได้ไปไปเสี่ยมกับ เอ่อคนใช้ของเขาแล้วด้วย
ด้วยเหตุผลอะไรถึงได้ทำกับคุณแม่ขนาดนั้นอ่ะ มันแสดงว่ามันต้องมีเรื่องอื่นมากกว่า การที่ไม่มาลงเรือถ่ายรูปอย่างเดียว มันต้องมีเรื่องเก่าๆ
ก็ใช่ไง
เรื่องเก่าๆคือเรื่องอะไรขัดแย้งเรื่องอะไรฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเก่าๆอะค่ะคุณแม่คิดว่าเป็นเรื่องปัจจุบันในในเรือนั่นแหละ อาจมีการทะเลาะกันเพราะว่ามันมีภาพที่น้องโมนั่งเศร้าอยู่ภาพหนึ่งนั่งคนเดียวนั่งเศร้า ฮะแล้วก็ คนอื่นๆก็คงไปอยู่อีกมุมหนึ่งเพราะเขาต้องการถ่ายรูปกัน ประมาณนี้
แม่คิดว่าคุณโม
แม่ไม่สบายใจเลยฮะ
ก็คุณกติกทำไมไม่บอกคุณแม่ล่ะว่าเอาลูกไปถ่ายรูป แล้วลูกตกเรือ
ทุกงานที่ผ่านมาคุณกติกเคยเรียนให้คุณแม่ทราบไหม
ไม่หรอกค่ะมันมันอยู่ในกรุงเทพมันมันไม่ต้องเรียนเพราะว่าคุณแม่ก็ไปด้วยบางงาน
แต่ว่าเรา
มัน
อืม
จะทราบ
งานเล็ก
แต่
เราจะทราบตลอด
ๆแต่
งานนี้
ไหมคะ
นี่เอาไปขึ้นเรือถ้าขึ้นเครื่องบินขึ้นลงเรือเนี่ยมันก็ต้องบอกกัน
อืม
ถูกไหมคะแต่
อืม
ค่ะ
อืม
นี่ไม่บอกป่านนี้ก็ยังไม่บอก
การที่คุณคุณกติกไม่บอกคุณ
ขออนุญาตถามอาจจะเสียมารยาทนิดนึงส่วนตัวนี่คือด้วยความที่คุณโมเป็นดาราเป็นไปยากมากที่คุณโมจะไปนั่งปัสสาวะท้ายเรืออย่างนั้น
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง เป็นไปไม่ได้ค่ะน้องโมไม่ทำ แล้วใส่ส้นสูง แล้วเรือนะคะคุณแม่เห็นเรือแล้วมันไม่มีที่ที่เขาจะไปนั่งปัสสาวะเพราะว่าเรือมัน มันเป็นนี้เป็นอย่างเงี้ย เนินเนิน มันจะไปยืนอยู่ได้ยังไงด้วยด้วยส้นสูงอ่ะแล้วจะไปเปิดก้นเหรอปัสสาวะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าข่าวมันออกว่า ผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในห้าคนเนี้ย ไปจอดเรือทาบเรืออีกลำหนึ่งเพื่อขอเข้าห้องน้ำเขาทำได้แต่ทำไมน้องโมไม่ทำเอาน้องโมไปด้วยสิน้องโมก็ปวดท้องฉี่นะ แต่มันมีข่าวอย่างนี้ออกมา มันก็หมายความว่า ไม่ใช่ละน้องโม
คุณแม่กำลังจะมองสื่อว่าน้องโมไม่ได้ตกน้ำธรรมดา
ไม่ได้พลัดตกน้ำด้วยอุบัติเหตุ
ใช่ ถ้าถ้าพูดกันตรงๆก็บอกว่าใช่
น่าจะเป็นการ
เหรอฮะ
น่าจะเป็นการวิวาทกันบนเรือ
อาจจะนะคะอาจจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามอ่ะคุณแม่คิดว่าไม่ใช่ธรรมดา
ค่ะ
อ่าแล้วทำไมอ่าห้าคนที่เหลือเนี่ยมันเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณแม่ไม่สบายใจไหมหรือว่ามีเหตุผลเหตุผลลึกๆมากกว่านั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ใช่ใช่ใช่ มันปิดบังอะไรล่ะทำไมไม่บอกมันปิดบังสิถูกไหมฮะแม้แต่คนในบ้านน่ะซึ่งเป็นพี่เลี้ยงน้องโมก็ไม่บอกคุณแม่ต้องโทรไปถามเองนะ
อืม
เขาถึงจะบอก
อืม
มันมีอะไร
มันคือ
มันมีอะไรลึกๆ
เกิดขึ้น
แล้วก็เอาเปิดเผยเลยแล้วกัน
มากกว่า ครับ
เดี๋ยวดูหน้าก่อน
ทุกคนเป็นสื่อหมดฮะคุณแม่
ค่ะดูหน้าคนที่เขาไม่ชอบคุณแม่อยู่
นะฮะ
มันจะมีกลุ่มผู้หญิงกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนน้องโมเนี่ยนะคะเป็นพวกช่างแต่งหน้าเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนสนิทสนิทอะไรของเขาล่ะ
อืม
เพื่อนเพื่อนเป็นเพื่อนอีกระดับหนึ่งอะ วันนั้นที่ ท่าเรือที่หนึ่งอะ
ครับ
ก็มีนักข่าวรุมคุณแม่เยอะเยอะแยะมากเลยคุณแม่ก็ตอบไปนะคะ
อืม
เสร็จแล้วเขาก็พยายามที่จะดึงคุณแม่ออกมาเขาบอกว่าคุณแม่ออกมาเดี๋ยวจะไปพบกับน้องโมจะพาไปพบน้องโมแล้วก็บุคคลสำคัญ
ครับ ครับ
คุณแม่ก็ยิกยักเขาก็เอารถจอดรอเราก็เอ๊ะอะไรเราก็ต้องคิดเนาะจะเอาเราไปฆ่าหรือเอาไปทำอะไรหรือเปล่าปิดปากอะไร
ครับ
พูดถึงน้องยังไงไหมฮะ
เดี๋ยวคุณแม่อยากเจอลูกก่อนน่ะ
ครับแม่
ไปเจอลูกก่อนพบตำรวจได้ไหมคะหรือยังไง
ได้
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ครับแม่
ได้
ได้ค่ะ
เดี๋ยวลองถามท่าน
ได้ได้หมดฮะคุณแม่
ได้ได้แม่อันนี้เป็นสิทธิ์ของแม่
คือตอนเนี้ยคุณแม่
คุณแม่
ได้ครับ
อ่าเขาเขาต้องให้เกียรติคุณแม่ฮะ
ตำรวจรอได้ค่ะแม่
ต้องให้เกียรติคุณแม่คุณแม่ควรจะไปเจอลูกก่อน
ครับ
แล้วมาพบตำรวจทีหลังไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้ายฮะ
ก็ได้ค่ะ
ครับ
เรื่องสำคัญอยู่ที่คุณโม
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกสารวัตรก่อนค่ะ
เดี๋ยวบอกตำรวจเองครับ
บอกก่อนแล้วก็ไปหาคุณโมได้เลยฮะ
ไป
ค่ะค่ะ
จริงๆคุณแม่ไปไปได้เลยครับแม่
เออ
คุณแม่ไปได้เลย
ไปได้เลย
ครับ
ตำรวจเอา
ค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไว้ทีหลัง
ใช่ตำรวจเอาไว้
เดี๋ยว
เดี๋ยวพวก
ที่หลังก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเพราะว่า
เดี๋ยวพวกสื่อเดี๋ยวเราไปบอก
เดี๋ยว
เออ
เพราะคุณแม่
ให้ค่ะ
เดี๋ยว
นัดเอาไว้
คุณแม่
บอกตำรวจให้ครับแม่เดี๋ยว
เดี๋ยวพวกหนู
ไม่ไม่
แม่ไป
บอกให้
คุณแม่บอกเองเพราะว่า
อ่าคุณแม่บอกเอง
ได้ได้
คุณแม่เป็นคนนัด
ได้
เป็นคนพูดนัด
ได้ครับ
มีกำลังใจนะคุณแม่
กัน ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากขอบคุณค่ะเอาละ
ครับยินดีฮะ ยินดีครับคุณแม่
เราชอบกัน
ครับขอบคุณมากครับคุณแม่
ขอบคุณครับแม่
เป็นในทิศทางเดียวกันว่า
คุณแม่ไม่รู้ห้าค่าคนคุณแม่ยังไม่รู้เลยไม่ไม่รู้จักแล้วก็ไม่รู้เขาให้ข้อความอะไรไม่เคยฟังข่าวเขาเลย
แสดงว่าการให้ข้อความของห้าคนอ่าลักษณะการจะอ่ามีการเตรียมการกันมาหรือยังไง
ไม่ทราบค่ะคุณแม่ไม่รู้จักนะ ไม่รู้จักรู้จักกติกคนเดียว
อืม
ยังติดใจสาเหตุการเสีย
ไม่ได้เปิดเลยเปิดไม่เป็นด้วย
แล้วคนพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงรู้เรื่องกับอ่าโทรศัพท์คุณโม
คาดว่าจะมีคน
รู้รู้ค่ะรู้แต่แต่พี่เลี้ยงคงใช้เป็นเขาก็เก่งเรื่องโทรศัพท์แต่พี่เลี้ยงคงไม่ลบ
โมไหม ใช้โทรศัพท์เป็นไหม
อืม
เพราะเขาไม่ค่อยยุ่งเรื่องแบบนี้
คาดว่าจะมีอีก บุคคลอื่นที่ทราบรหัสหรือ
อ๋อเขาทราบอยู่แล้วค่ะรหัส
ตามข่าวตอนนี้
อืม
ไม่อย่างนั้นเขาก็คงลบไม่ได้
พบร่างน้องโมแล้วคุณแม่อยากสื่อสารอะไรบอก
อืม
ก็ อาจจะมีคนไม่พอใจน้องโมนะคะเพราะว่าเขามีผู้หญิงสองคนใช่ไหมรวมน้องโมด้วยเป็นสามผู้ชายสาม ก็อาจจะมีผู้หญิงที่ไม่สวยในเรือก็มีคุณแม่ก็เห็น คือคนสวยกับคนไม่สวยก็เข้าใจอะเนาะมันเป็นยังไงกัน มันก็อาจไม่พอใจหรือมัน อะไรก็แล้วผู้ชายคุณแม่ก็ไม่รู้จัก แต่เห็นพอเห็นหน้า จากในภาพถ่ายว่ามันหน้าตาเป็นยังไง
ส่วนตัวแล้วคุณแม่
อะไรนะคะ
โทรศัพท์น้องโมที่ทุกคนโทรไปแล้วไม่รับสายตอนนี้โทร
เจอเจอแล้วค่ะ
ครับ
คุณแม่เอามาเพราะว่าตำรวจขอ
ที่ไหน อ๋อ
คุณแม่เอามา
มันมีสงสัยอะค่ะว่าใครเป็นคนลบรูปในไอ
มันมี ลบไอจี
ลบรูปในไอจี
จีของคุณแตงโมอะค่ะ
ในในโทรศัพท์ใช่ไหม
ใช่ค่ะในไอจี
ในไอจีครับ
คุณคุณแม่เพิ่งเพิ่งไปได้โทรศัพท์มาเมื่อคืนนี้เองนะคะแสดงว่าก่อนหน้านั้นน่ะมันก็ต้องอยู่ที่กระติกนั่นแหละ
อืม
แล้วทุกวันทุกก่อนที่จะมาถึงมือคุณแม่โทรศัพท์นี้อยู่กับใครฮะ
ก็อยู่บ้านกระติกเอ้ย อยู่กับคนใช้
ใครคนใช้
อยู่กับพี่เลี้ยง
คนที่เลี้ยงใคร
กระติกเนี่ยเขาเอาไปให้ ให้ ให้พี่เลี้ยงน้องโม
ที่ อ่าที่บ้าน
ที่บ้าน
อืม อืม
แสดงว่าไม่ได้เจอกับคุณแม่เลย
อ่า ไม่ได้เจอคุณแม่เพิ่งได้เมื่อคืนนี้เองค่ะ
คือคุณแม่ได้โทรศัพท์มาเมื่อตอนกี่โมงคะ
อืม
เมื่อคืนเมื่อคืน
เมื่อคืน
ค่ะ
ได้มีการลบรูปไอ
น่าจะเป็นเรื่องไม่ใช่อุบัติเหตุที่ตกเรือ คุณแม่มีไหม
อืมมีไหมเหรอ มีแต่ไม่อยากพูด
แสดงว่าคุณแม่รู้อยู่ตั้งแต่แรกว่ามันน่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
คุณแม่ไม่อยากไม่อยากปรักปรำใครนะฮะ เพราะเรา คือเราเห็นมาเรื่อยๆเราก็คิดว่าเขาเป็นเรื่องธรรมดากันเป็นเพื่อนกัน เป็นผู้จัดการเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ครับ
อ่า แต่เราก็เห็นอะไรมาหลายอย่างที่เขา เขาไม่สุภาพกับน้องโมอ่ะ
คนเป็นผู้จัดการก็
เขาเขาเขาไม่ได้รักน้องโมจริงอ่ะไม่ได้จริงใจกับน้องโมอ่ะ
นะครับโทรศัพท์ที่
สิ่งที่คุณแม่เห็น
ที่ทุกคนโทรไปแล้วไม่รับ
บ้างคะ
ก็คือไม่ใช่ตกเรือน้องโมไม่ไม่ตกเรือค่ะไม่ตกน้ำอย่างนั้น
อ่าแล้วคุณแม่จะดำเนินการยังไงกับถ้าไม่ได้ตกน้ำ
ก็ต้องปรึกษากับตำรวจนะคะ ว่า คุณเดี๋ยวคุณตำรวจก็จะสอบสวน คุณแม่ให้ปากคำเนี่ยเขาก็จะไปประมวลสอบสวนแล้วเขาขอขอโทรศัพท์น้องโมด้วย
ตอนนี้โทรศัพท์
หลักฐานที่
คุณแม่ก็เอามาให้
น้องโมอยู่ใคร
หลักฐาน
อยู่
อะคะ
ที่คุณ
คุณแม่อยู่ที่คุณแม่
หลักฐานที่คุณแม่มีความรู้สึกอย่างเดียวเนี่ยหลักฐานอื่นคุณแม่มีไหม
หลักฐานเหรอคะ
นอกเหนือจากความรู้สึกของคุณแม่หลักฐานอื่นคุณแม่มีไหม ที่บอกว่ามันเป็นเรื่อง
มาก่อน
มาก่อน
คุณแม่ไม่ทราบเลยค่ะอ่ะห้าคนเนี่ยคุณแม่ยังไม่รู้จักสักคน
เป็นการ ไม่ใช่เป็นเพื่อนเก่าที่คุณแม่เคยรับรู้หรือว่า
ไม่ไม่รู้เลย กระติกเนี่ยนะเอาพูดตรงๆต่อหน้าเลี้ยนกล้องกล้องเยอะๆเลยนะคะ
ครับ อะ
คุณแม่จะบอกให้ว่า วันนี้เป็นวันที่สามแล้ว เจอน้องโมแล้วแต่กระติกเนี่ยผู้จัดการเนี่ยไม่เคยโทรหรือติดต่อหาคุณแม่เลยสักครั้งเดียว
คุณแม่สงสัยคุณกติกในเรื่อง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะค่ะคุณแม่
คุณแม่ค่อยๆทำใจ
มันเหมือนครั้งแรกที่คุณแม่ไปที่ท่าเรือเมื่อตอนตีสี่เลยอารมณ์หัวใจเนี่ยมันเหมือนกัน
บีบ บีบคั้นคุณแม่มาก
ใช่ใช่
คุณแม่ไหวไหมที่จะมาพูดคุยกับตำรวจหรือคุณแม่จะไปหา
คุณแม่นัดไว้แล้ว
หรือ
สารวัตรนัดไว้ค่ะพวกไหวไหวเดี๋ยวต้องหาตำรวจก่อน
หรือ คุณแม่จะไปหาน้องแตงโมก่อน
ขอพบพบตำรวจก่อนดีกว่า
อืม
อืมอยากคุยกับตำรวจก่อนแสดงว่ามีอะไรคาใจกับตำรวจใช่ไหม
ฮ่าฮ่า
ฮะ
คะ
ก็ต้องคุยกันค่ะ
เรื่องอะไรที่คุณแม่อยากพูดกับตำรวจมากที่สุด
<laughs> เรื่องไม่มีชูชีพ
ไม่มีชูชีพ คุณ
แล้วก็เรื่องเรือของเขาอะ
เห็นว่าเรื่องว่าจ้าง
เรื่อง
เรือ
ด้วย
อ่าฮะ
อ่าฮะทั้งสามเรื่องเนี่ยคุณแม่ติดใจเรื่องไหนที่สุด
เออ ติดใจทุกเรื่องอะค่ะ
ครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องชูชีพคุณแม่มองยังไงฮะ
ก็เรือไม่ปลอดภัยไงแล้วก็เรื่องการจ้างเนี่ย
ครับ
พูดแล้วเดี๋ยวไม่ได้คุยกับตำรวจ
ไม่เป็นไรฮะ
เรื่องการว่าจ้างน้องโมไปถ่ายแบบในเรือ
อ่ะ ครับคุณแม่
นะคะ
ครับ
ใครจ้างใครจ่ายเงิน
ครับ
นะคะอันนี้เราต้องสืบให้รู้
คุณคุณแม่ไม่เชื่อว่าเป็นการไป
อืม อืม
แล้วแล้ว
ทานข้าวใช่ไหมคะ
ฮะ
มองว่าไม่ใช่การทานข้าวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อะไรนะคะ
ไม่ใช่แบบการนัดไปกินข้าวสังสรรค์กันใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าน้องโมแต่งตัวสวยมากกว่านั้นเป็นชุดที่เหมาะสำหรับถ่ายรูปเขานัดไปถ่ายรูปกัน
อืม แสดงว่าคุณ
อะไรนะคะ
โทรศัพท์น้องโมที่ทุกคนโทรไปแล้วไม่รับสายตอนนี้โทรศัพท์
เจอเจอแล้วค่ะคุณแม่เอามาเพราะ
ค่ะ
อยู่ที่ไหน
ว่าตำรวจขอ
อ๋อ
คุณแม่เอามา
มันมีสงสัยอะค่ะว่าใครเป็นคนลบรูปในไอจีของคุณแตงโมอะค่ะ
ลบรูปในไอจีครับ
ในในโทรศัพท์ใช่ไหม
ใช่ค่ะในไอจี
ในไอจีครับ
คุณคุณแม่เพิ่งเพิ่งไปได้โทรศัพท์มาเมื่อคืนนี้เองนะคะแสดงว่าก่อนหน้านั้นน่ะมันก็ต้องอยู่ที่กระติกนั่นแหละ
อืม แล้วทุกวันทุกก่อนที่จะมาถึงมือคุณแม่โทรศัพท์นี้อยู่กับใครฮะ
ก็อยู่บ้านกระติกเอ้ย อยู่กับคนใช้
กับคนใช้
<laughs> อยู่กับพี่เลี้ยง
คนพี่เลี้ยงใคร
กระติกเนี่ยเขาเอาไปให้ ให้ ให้พี่เลี้ยงน้องโม
ที่ เอ่อที่บ้าน
อืม
ที่บ้าน
อืม
แสดงว่าไม่ได้เจอกับคุณแม่เลย
อ่า ไม่ได้เจอคุณแม่เพิ่งได้เมื่อคืนนี้เองค่ะ
คือคุณแม่ได้โทรศัพท์มาเมื่อตอนกี่โมงคะ
อืม
เมื่อคืนเมื่อคืนค่ะ
เมื่อคืน ได้มีการลบรูปไอ มาก่อน
มาก่อน
คุณแม่ไม่ทราบเลยค่ะอ่ะห้าคนเนี่ยคุณแม่ยังไม่รู้จักสักคน
เป็นการ ไม่ใช่เป็นเพื่อนเก่าที่คุณแม่เคยรับรู้หรือว่า
แม่ไม่รู้เลย กระติกเนี่ยนะเอาพูดตรงๆต่อหน้าเลี้ยนกล้องๆเยอะๆเลยนะคะ
ครับ อะ
คุณแม่จะบอกให้ว่า วันนี้เป็นวันที่สามแล้ว เจอน้องโมแล้วแต่กระติกเนี่ยผู้จัดการเนี่ยไม่เคยโทรหรือติดต่อหาคุณแม่เลยสักครั้งเดียว
คุณแม่สงสัยคุณกติกในเรื่อง